เฮ้ยเพื่อนเรามันได้แปดสิบสี่ damage กันนะเกือบนอกกันนะบาโปอะ
ดูล็อบบี้มาอีก อ้าวเดี๋ยวเจออะไร มันเกี้ยวอ่ะ มันเกี้ยวจริง ดูนั่งรีล็อบบี้ใหม่ เดี๋ยวไปยิงแบบมาตรฐานอยู่
อืม จบ เดี๋ยวจบเกมนี้ผมจะพักก่อนละครับ
โอเค
ไปกัน ไปกดสองก็ได้พี่สองคนอ่ะ
ไปแล้วจบเกมนี้กลับไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาพี่การอยู่ใช่ไหมพี่พรุ่งเนี้ย
หยุดหยุดหยุด
ผมอาจจะเข้ามาบ่ายๆครับ
ผมมี
โอเค
บี พี โบนัสยี่สิบสองวันเลยวะ แล้วก็มีเปลี่ยนชื่อเล่น
อืมให้สามสิบแต้มเลย มีเครื่องหมายปริศนาอยู่ข้างท้ายด้วยคืออะไร
<laughs> คำเตือนเปล่าพี่
โดนโทษอะไร อ๋อหนีเลย หนีบ้าเลยนี่คุณรุ อ๋อโดนขึ้นทันบน หนีศึกหนีศึก
โดนเข้าให้
มันก็ให้ ไปถามเลยมัน โอ้โหแล้วไม่ได้รายงานมันด้วยประเด็นพี่อ่ะ
ผมรายงานไปแล้วพี่
พี่รายงานไม่ได้ เน็ตช่างหลุดได้ถูกจังหวะจริงๆกลายเป็นตัวเองเหมือนโดนรายงานนะไอ้ชิบหายโดนขึ้นทันบนกูเชื่อเลย อ๋อ ว่าอยู่เครื่องหมายปริศนาอะไรของมันวะ คุณภาพ โดนโกยิงนู่นไม่ยิงก็มาโดนแบบนี้ โหลดไวมั่ง พี่ไม่เห็นนะพี่เคยเห็นไหม
ยังไม่เห็นครับ
ลงนี่ก็ได้มั้งไม่เห็นใครลงใกล้เลยเราไม่เห็นเขาหรอกแต่เขาเห็นการพฤติพฤติกรรมเราหมดสยองขวัญเลยสองเกม ปั้นตกปะวะ
ไม่ตกพี่ผมลดนิดเดียว
ไม่กดกับพี่แม่งเจอแต่อะไรไม่รู้ว่าพี่การบ้าพลังจัดเลยกดกับพี่เนี่ย
อืมแรงมันสูงไปนี่พูดกันตรงๆเลยอ่าน้องเล่นลำบากนะไม่ได้เจอฝีมือนะ
เออมันเป็นโปรหมดเลยอ่ะ
<laughs> คือไม่ได้เจอฝีมือนะ
ผมเล่นไอ้ปั้นเขาเล่นกันนี่โปรแบบเจอโปรเลยเนาะพูดถึงอะ
เออเจอ
พี่ดูอยู่
แทบไม่เจอนะพี่พวกผมเล่นกันตั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะใช่
ไม่เจอเลย นี่พี่ก็
มากดกับพี่แม่งสองเกมเจอหมดเลยอ่ะ
พูดตรงๆ
เนี่ยครับเพิ่งเจอในเกมแต่เกมแรกอะ
พอแรงมันสูงอะ
มันเหมือนเจอเวอร์ไงมันอาจจะมีโปรมองอยู่แต่เราไม่ได้เจอเวอร์แบบเวอร์สู้ได้
เออ อันเนี้ยมันเล่นเล่นออกหน้าออกตาหมดเลยอ่ะพวกผมอาจจะไม่เจอเวอร์พี่แต่อันเนี้ย
อันนี้แบบ
แม่งเล่นรู้อ่ะ
เล่นหิวเลยอะ <laughs>
ไอ้เหี้ยมีที่ไหนขับมาชาร์จใส่เลยตรงต่างตรงต่างรู้จุดหมด
ยืนไว้สองกระบอกเลยครับ
เปิดหัวให้ชุดเดียวชุดเดียวชุดเดียว
เล่นหิวเลยอะ <laughs> คือพี่เข้าใจเลยแม่งพอยพวกแรงสูงนี่แม่งแบบไม่ได้
มันตัดเกมกันมันกัดเกมกันพี่ดูมันตัดเกมกันดิมันเล่นมาแบบเหมือนแบบเนี่ย
เออ ไม่ ตั้งใจทุกอย่างอ่ะก็คิดดูมาถึงปุ๊บมายิงปั๊บเอาชิปไปทำลายแล้วก็ไปคือแบบความหมายมีแค่นั้นจริงๆอ่ะคือแบบไม่ต้องการให้มึงเล่นอ่ะคือแบบเอาแค่นี้เลยว่ามันสนุกตรงนี้
เออ
พวกนี้มันมีอคติพี่
อืม
เล่นไกล
คือเอาแค่นี้เลยอ่ะ
แม็กดำตรงนี้
คือแบบจะยังไงไม่รู้อ่ะขอให้แบบมาตัดพวกเองไปจบ
โปรในแรงพวกเก็บแรงด้วยใช่ป่ะแล้วก็ทำลายคลิปคนอื่นเขา
ใช่มันทุเรศ
ใช้โปร
เกมไม่น่าเล่นกับเนี่ย
เออเพราะเราเล่นปกติอ่ะมันสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วสภาพยิ่งเป็นโหมด เอฟ พี พี ถามว่าจะไปเห็นเขาได้ยังไงแต่มันเห็นเราอ่ะ โหมดเนี้ยมันมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่โปรอันนี้พูดตรงๆนะ สนุกแล้วก็ฟัดกันได้เลย แต่พอเจอโปร
ง่ายด้วยพี่ว่าใครโปรอะไรไม่โปร
อืม
มันต้องเห็นเราก่อนอ่ะไม่งั้นหรือว่าหูฟังมันต้องดีเราต้องคิดว่าอยู่ในระยะเสียงมันอะ
ใช่ ต้อง ต้องขยับอ่ะ แต่เมื่อกี้พี่บอกเลยพี่อุตส่าห์นิ่ง คือด้วยความที่เราระแวงไง คือเราโดนบ่อยจนเราระแวงอ่ะ พอเราระแวงปุ๊บก็เลยอย่างที่พูดแหละ ถ้าหมาคงต้องวัดแล้วแหละอุตส่าห์นั่งนั่งแบบยืนนิ่งอ่ะไม่เชื่อดูในไลฟ์ได้เลยเดี๋ยวหาว่าโง่ยืนนิ่งเลยอ่ะ แล้วมันก็มีเสียงแก๊ก มาแบบเหมือนลอกอ่ะมันเหมือนผีลอกอ่ะ คือพูดปุ๊บน้องก็ได้ยินอยู่พี่เพิ่งพูดแม่งแล้วก็แก๊กเลยอ่ะ
สัมผัสนั้นคือรู้แน่นอนว่าใช่แน่นอนนะ
เออ ใช่คือแบบเชี่ยมาจริงเหรอวะเนี่ยคือ อะไรอ่ะ ใช่เหรอวะ พี่ยังคิดถึงคำตัวเองเลยอ้าวกูพูดจบปุ๊บมึงถึงแล้วคือพวกมึงต้องการอะไร วะ
แค่เสียงลมหายใจเท่านั้น
คือว่าโดนจนรู้อ่ะ โดนจนรู้อ่ะ ซึมเลยโห อยู่ช่วงปั๊มแรงขายด้วยยิ้มเลยพวกนี้ ได้ได้อักอย่าง
ได้ครับสี่กระบอกที่ผมเจออะ
ครับพี่
เมืองเนี่ย อักอย่างเยอะ
ได้ขอให้ได้เล่นทุกเกมว่า
พร้อมแล้วครับไปติดวงก่อนไหมเพื่อนไปถึงนู่นแล้วพี่มันยังไม่โดนแหละ <laughs> มันไปสเตลดูมันอะ
ดีแล้วดีแล้ว ให้มันโดนขอให้เราได้เล่นผิดไม่ผิดขอให้เราได้เล่นปกติมาก เกมที่ปล่อย ที่ดูน้องเล่นนะผม ลงสบายจัด มาพี่เกมเดียวสยองเลย
ไม่มีระแวงอะพี่ไม่ได้นึกถึงโปรเลยนะเล่นตั้งแต่เช้าเนี่ย
ใช่เนี่ยพอมาเล่นกับพี่แม่งเอาแล้วว่ะชิบหายละ
มาเหนือเมฆเลย
ความซวยมาเยือนแล้วว่ะ เล่นจนลืมว่าเกมมีโปรอ่ะเล่นแต่เมื่อเช้าอ่ะ ผมมาตั้งแต่หกโมงอ่ะ
ใช่ พี่เปิดดูจอพี่ยังเห็นเลยยังนึกเลยหายน้องเล่นกันแบบไม่เจอเลย
ก็ผมผมเล่นกันเองนี่ผมติดติด top สองสามสองสามอะพี่ โคตรบ่อยอะ
ไม่เจอ
ติด top สิบแน่นอนแทบจะทุกเกมอะ
แล้วดูจังหวะการยิงของศัตรูดูเลยคือเรารู้เลยว่าเขาก็ปกติมันดูรู้อ่ะ ตรงๆอ่ะ มากับพี่แม่งเกมแรกก็เอาแล้วเจออะไรก็ไม่รู้
ใส่ใส่ซื่อๆอ่ะ
เออ
พอมีคิตตันติดมาแค่คิตตันนะเว้ยแค่คิตตันเองยังไม่ไป Diamond ยังไม่ไปเลยเลย
ก็ถึงว่า
ไอ้ชิบหาย แม่งต่อจากแพลตินัมแม่งเอามาหวดกันแล้วอ่ะ
มี มีใครเอาไอ้เอาไอ้นี่ไหม มีใครเอาไอ้ ปืนสโมกปะ
จับตรงเหรอพี่
เปล่า
ไม่เอาแล้วพี่
เอาพี่ผมเอาผมเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสามสามสาม
โมก
อืม
เนี่ย พี่เอารถไปคันนึง
ไปครับไอ้บ้านไปกับพี่กันอ่ะอ่าไปไปไป
ผมไม่มีสโมกเลยผมเก็บสโมก
สโมกพี่มี สามลูก
อ๋อ ตรง สบายใจ
เดี๋ยวพี่ไปเอารถไฟฟ้า ไปรถไฟฟ้าดีกว่า
เพื่อนมันไปทำอะไรตรงนั้นว่านานแล้วนะ
รอเรา
แต่อันนี้ปกติดีแน่นอนถ้ายังมีความหวั่นไหว
โอ้ยสี่สิบกว่าคนปกติแน่นอน หรือไม่ก็เนียนเนียน
ก็ยังดีกว่าโฉงชางแบบเมื่อกี้อะพี่
ใช่ใช่ดีกว่าตรงกลาง
เราไม่ได้อันดับไม่ได้เลยสักอย่างอ่ะเมื่อกี้
ขนาดอุบนิ่งๆยังมาหาเลย
นี่เรา ถ้าแบบนี้เรายังแบบเออถ้าไปเจอกันท้ายวงเออเล่นออกการเราติดคิวสักหนึ่งคิวแล้วแบบได้
ใช่
top rank ได้ placement เงี้ย มันก็ยังโอเคกว่าแบบเหี้ยต้นเกมมาแม่งน่าหงุดหงิดเลยพี่
อย่างที่บอก
ต้นเกมมาแม่งเอาเลยอ่ะ
ขนาดอยู่ในห้องน้ำบูโซนยังมาเลย
ก็เมื่อกี้พี่ผมอะโดนอะ
โหดป่า
เจอไอ้ฟ้าโควิดโปว่ะไอ้พวกนี้โปปะ
โอ้ฝรั่งมันโหเล่นโหดอยู่แล้ว ของอุปกรณ์มันดีเที่ยหูฟังดีอะตายแต่ละคนนะ หาเจอนี่คือ วิ่งเข้าไปโด่งๆนี่โดนมันนะ
อุ้ย
ใหญ่ อุปกรณ์มันดีฝรั่งอะ
Let's go
มันโหดทุกคน อะไอ้เหี้ยฝรั่ง
Let's go my friend let's go
รัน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 
โอเคโอเค
มันเล่นแบบ จัดเลยหน่อยถ้าเจอธรรมดานี่คือแบบเล่นเต็มจัดเหมือนเล่นแรงเลย
มันเหมือนมามีเว้ยไอ้เหี้ย
ฝรั่งมันเล่นแบบนั่นแหละ
ต่างชาติอ่ะ
เกมมันนี่ไง
มันเหมือนแบบทื่อๆอ่ะแต่แม่งเล่นได้อ่ะเล่นได้งงๆอ่ะ
ก่อน
เฮ้ยนามากับเวียดนามครับ อ่า ชิวชิว my friend ชิว
โอเคโอเคชิว
โอเค
โอชิว
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
Yeah, yeah.
what what ญี่ปุ่น
That you know
ฮะฮะ
You know Hun San?
ฮุนซาน
เซนฮุนเซนมันบอกฮุนเซน
Yeah, yeah.
อ๋อฮุนเซน
San, you know?
ฮุนซานฮุนเซนฮุนเซน
Hun Sen, Sen, yeah, yeah.
อ่าฮุนเซนฮุนเซน
อะไรคุณเซน
ไอ้เหี้ยนี่คนไทยเนี่ยหาว่าคนไทยว่ะ
เวียดนามเวียดนาม
เอ็กซ์บัวละหาเวียดนามอ่ะ ฮุนเซนฮุนเซนอ่ะนี่นะ
มันเคยไปรบเขมรเคยไปรบกับเวียดนามมันสู้เวียดนามมันแพ้นะ เจอสงครามกองโจรเข้าไป
Hello my friend number number four
Yeah. What?
you come from Cambodia?
No. I'm um, uh, Vietnam, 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 Vietnam.
โอเคโอเค โอเคโอเค my friend
You know, Himat?
หิมะ
อ่ามามา
Yeah, Himat.
ฮีมาร์คฮีมาร์ค
You know?
ฮีแมน
Pro player.
ไฮแมน
อ่าอ่าแย่แย่แย่
ไฮแมน
อ่าแย่แย่
ฮีแมน
ไอ้แมน
Yeah, hai mét, hai mét.
เออ
ไฮสเกะไฮสเกะไฮสเกะ
เออฮีแมน เทนบู
ปั้นเอา airdrop เปล่า
เอาพี่เอาเอาเอาพี่เอา จอดขนาดนี้แล้วไม่เอาได้ไงอ่ะพี่โอ้พี่ มันมีแต่ทุกซองพี่ไม่มีไม่มีเกาะไม่มีเกาะเก็บไปแล้ว
โอ้พี่
มันอยู่ในเมืองหรือเปล่าพี่การ
เออในเมืองเหรอพี่ เราจะมีดอกลูกซองแม่งเก็บไปแต่เกาะ เวน พี่เราเราแบตจะหมดนะพี่รถเราอ่ะ
หาที่จอด
ไอ้เหี้ยนี่แม่งปืนอัพอย่างสุดอะ ไปกันไหนเนี่ย จักรยานนะครับ
ของพี่มี
เวียดนามมันค่าเงิน อ๋อ เออมันมีตังค์ด้วยเวียดนามอ่ะเดี๋ยวเนี่ยมันเศรษฐกิจดีอยู่
ใช่ มันนำเราไปแล้วครับ
เวียดนามรวยแต่ไอ้มัว
เศรษฐกิจเขานำเราไปแล้ว
One team, one team.
จากรถ
คนทีมมันบอกมาเขียวมาเขียว มาเขียว
อันแน่ เวียดกง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถ
calm down
จอดนะ
calm down my friend หลังไหนอะพี่กันอ๋อเจอแล้วตัวหนึ่งเสื้อขาว
พี่ยิงในในซอกนี้เลย เข้าประตู เลือกปั๊มยา
อุ้ย เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะ อ๋อหมวกพอดีว่าหมวกสอง หัวพี่หัวหัว
เฮ้ย
มีคนเสือก
เฮ้ยหลังมา
<laughs>
มีคนเสือกมีที่อื่นเสือกมีที่อื่นเสือก
หลังมา
พี่บ้าน
โหหัวแตกพี่หัวแตก
โอ้ยเชี่ย ชุบพี่การหน่อย ปั้น
Too low, too low.
หาปั๊มยาอยู่อาจจะล่วงไหวเฮีย
เฮ้ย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  Number four save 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 ดูแต่ละคนโดนดิ
คำดาวคำ ดาว my friend
แม่น
เล่น
หัว
ยังวะ
อย่างรั่ว
มันบันลบเลยก็ว่า โอ้โหเฮีย
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวมันชาร์จนะเดี๋ยวมันชาร์จ
ผมว่าผมว่าไม่น่าวัดแล้วว่ะพี่มันเกินไปไหวพวกเนี้ย
เออมันเกินไปมันเกินไป เชื่อเลยว่าพวกนี้มัน
ปีศาจ
เพื่อนเขามันยังลบอยู่หลังให้เลยไอ้เหี้ย
ปีศาจ <laughs>
ดูเมื่อกี้เลือดแต่ละคนดิ
ไอ้ไอ้มันบอกวิ่งไปน่ะโดนชาร์จไปเนี่ยมันวางกราฟทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันเบิร์กันแล้วไอ้เหี้ยฮาโผเนียนๆแม่ง ยิงฮาว่ะ
ยิงดักมุมแบบนี้มันผิดปกติ ตำแหน่งเราสวยด้วยไงมันอยากได้ไง
มันขึ้นมานะพี่พี่กัน
ฮะ
ที่หลังขึ้นมานะ มาร์คส้มผม
ขึ้นมา ขึ้นมาทำไม
อุบเลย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 
ล็อกไม่ได้วะจังหวะนี้
เล่นแม่งกับมีน้อยอะ
Pushing, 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 pushing.
เฮ้ยโดนชิดแล้วว่ะเพื่อนอ่ะ
ที่เห็นเข้าตีสอง
โอเค my friend
สองตีเลยนะ
เออแล้วทำไมมันมาตีเราอ่ะพี่ไม่เข้าใจ
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ยฝั่งซ้ายโอ้โหระเบิด
โอ้ไอ้เหี้ยสองตัวว่ะซ้ายเดินสอง เล่นไปเล่นไปมัน มันยากแล้วไอ้เหี้ยมันนอก เรา นอกสอง
โอ้ย
มีตี้อื่นล็อกล็อกเอาไว้
ทำไมมาดิ เออทำไมมายิงแต่ตี้เราวะ
ถ้ามันเลยลงแต่ที่เห่าวะเออ
แล้วความแม่นระดับปีศาจทั้งนั้นเลย
ใช่มันแม่นนะเหี้ย ผมแม่นตัวเดียวเมื่อกี้อีกตัวผมไม่แม่น <laughs> โดนเลย แต่ตัวที่ยิงพี่อะ
ฮะ
มันมาฉกด้านข้าง
แกเห็นปะจากนู่นน่ะยิงมาหาผมอะ
ก็ถึงว่าไงมันอะไรกันวะเนี่ย แล้วหลุมล้อมล้อมล้อมหลุมตี้เราเลยอะ
นี่เขาเปิ้งแก่อย่างบ้านหลังนี่เริ่มเหลือปะ
เพื่อนไม่กลับไม่ขยับเลยเพื่อนอะเพื่อนแบบไม่อยากโผล่เลย
สว่างเชียวแล้วเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมึงเห็นไหมนั่นบนเนิน
มันมีตัวยิงจากตรงนี้มาซ้ำหรือป่ะนะ
ใช่
ได้มันอยู่ตรงเนี่ยประมาณเอ็นอะ เมื่อกี้
Go, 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 go.
น้ำหมียาน้ำแล้ววะ
ลบห้าลบห้า ไอ้ห้านี่หลุดไปหมดแล้วแก
Run, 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 run. Ah.
โอ้โห โซจัด
โคตรเลยอะไรกันครับเนี่ย
ประทานยาน้ำแต่
นั่งฝั่งขวาไว้นั่งฝั่งขวาไว้ยี่นี่โดดเลยว่ะ
โอ้โหหลัง เพียบเลย
โดน มันกำไป
คิดว่าจะคอมมานโดเหรอ
เอ๊ะแล้วโดนหน้าหลัง
มันไปขี่ออกไปให้สุดๆว่ามันเหมือนหน้า
เอ๊ะ
แล้วคนละตี้ด้วยดูดิ เหลือจะเชื่อ
อ่า
เจออะไร
ได้มา
แม่งมีแต่
ครับเนี่ย
สิบเก้า
ปีศาจว่ะ โลกนี้แม่งโหด เฮ้ยได้บวกอยู่ว่ะ
ถ้าเราเจอ Ark คูณสามมาล่วงนะ ตอนแรกเจอ Ark คูณสามมาคือคมไปอะ ล่วงเลยอะ
ของพี่เขายังไม่ให้ล่วงเขาบอกว่า คุณได้รับการป้อง
บอกใครอ่ะ
อ่าเขา
บอกใคร
เขาบอกว่า อะไรวะคุณโดนป้องกันยี่สิบห้า อาร์ พี
แล้วมันจะทบนะพี่ถ้าพี่แพ้หลายๆรอบมันทบ
ใช่แล้วมันก็บอกว่าสิบเจ็ด อาร์ พี จะได้รับการป้องกันในแมตช์นี้ ผมจะลงโทษพี่เสมอ
พรุ่งนี้มาพี่
โอเค
ผมก็เล่นตั้งแต่บ่ายสามแล้ว
ไปแล้วนะครับพี่ชายเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ พี่ชายนอน เดี๋ยวก็โดนเรานอน พรุ่งนี้ไปโรงเรียน พ่อนอนแล้ว ไม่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 มันกดไหลย้อน นี่ผมมีกล้องช็อตอ่ะ